สวัสดีครับผมพ่อสมบูรณ์เองนะครับจำได้หรือเปล่าทรงผมก็เหมือนคนต่างแดน แหมมองดีๆก็เหมือนนกแต่แต่เหมือนเขาพูดนะเพื่อนๆแหมเพื่อนๆเห็นแล้วอย่าเพิ่งเรียกตมมานะ เดี๋ยว <laughs> เอาออกดีกว่านะเพื่อนๆนะ ดั้งเดิมก็หล่ออยู่แล้วพ่อแม่ให้มา <laughs> พ่อสมบูรณ์ พ่อสมบูรณ์เองเพื่อนๆ ด้วยความเป็นห่วงยุคโซเชียลพ่อสมบูรณ์ก็อยู่มา ในวัยสวแล้วล่ะ60ขึ้นไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ขึ้นไปเท่าไหร่นะเพื่อนๆเลย60ขึ้นไปแล้วล่ะ พิษภัยทางไซเบอร์ มันน่ากลัวมากเพื่อนๆ การฟอกเงินทางโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตบ้านเราเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ ตึกราเหมือนที่เราเห็นแล้วนะ เขาใช้ใจเรานี่แหละ ฟอกแบบไหน พวกนี้จะเป็นพวกเรียนสูงพ่อสมบูรณ์พูดเลยนะเรียนสูง เรียนสูงแล้วมองการไกลมองการไกลหากินทางไซเบอร์ ฟอกทางร้านอาหารก็ได้ เปิดร้านอาหารฟอกก็ได้ขายถูกขายแพงได้หมด เพราะเขามีเงินกองทุนอยู่ต่างแดนอยู่แล้ว หลายท่านเอามาฟอก ทำบ้านจัดสรรก็ได้นะเพื่อนๆถามว่าเขามาทำได้ยังไงโอ้โหเพื่อนๆพ่อสมบูรณ์ไม่ได้ว่าใครนะพูดตามที่พ่อสมบูรณ์วิเคราะห์เองและก็เห็นเอง หลายท่านอาจจะมีเมียอยู่เมืองไทย เอาใช้ภรรยาตัวเองนี่แหละ สร้างบ้านจัดสรรราคา10 ล้านเยอะแยะ เกือบจะ ครึ่ง <laughs> เกือบจะครึ่งบ้านเราแล้วถ้าพ่อสมบูรณ์พูดแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่าชี้เป้า ความจริงมันก็เป็นแบบที่พ่อสมบูรณ์พูดไม่ว่าทาง ร้านอาหาร ใหญ่ๆส่วนใหญ่จะ เขาอยู่ต่างแดนหมดเจ้าของเขา เขาให้ ภรรยาคนสวยนี่แหละเป็นผู้ดูแล หมู่บ้านจัดสรรก็เหมือนกันเห็นไหมไซเบอร์มันน่ากลัวนะเพื่อนๆ เครือข่ายสตาร์ลิงก์เนี่ยเขาทำได้หมดไปทั่วโลกเลยนะ ฟอกเงินด้วยทางนี้ได้หมด น่ากลัวมาก ยุคใหม่เข้ามาสังคมวัตถุ อินเทอร์เน็ตเราต้องเรียนรู้ให้ทันพิษภัยนะต่อไปจะสแกมเมอร์เนี่ยจะจางลงแต่แบบที่พ่อสมบูรณ์พูดเนี่ย จะเฟื่องฟูขึ้น หลายท่าน อาจจะฟอกแบบ แหมทำเป็นคอนเทนต์มีคนให้ตรงให้ตังก็อาจจะมีนะเพื่อนๆอาจจะชื่นชอบก็ได้ มาได้หลายทางเห็นไหม เพื่อนๆก็เพราะความอยากของเรานี่แหละความอยากนี่ถามว่าทุกคนอยากเหมือนกันหมด แต่ว่า ถ้าคนไม่เห็นพิษภัยสิ่งที่พ่อสมบูรณ์พูด ก็ยังยิ้มอยู่ เราอย่าลืมไปนะว่าเราเกิดมาไม่มีเราคนเดียว สำหรับพ่อสมบูรณ์รู้ เหมือนลูกชายพ่อสมบูรณ์ก็โดนไป โอ้ย หลักใหญ่เหมือนกันนะ หลักเจ็ดหลักเลยอะ ถ้าพ่อสมบูรณ์ตั้งหลักได้สบายเลยนะ จบปริญญาตรียังโดนหลอกเลย เพื่อนๆ ถามว่าหลายท่านอาจจะน่ากลัว เพราะว่าเราเกิดมาไม่มีเราคนเดียว อย่างน้อยก็มีสามี มีลูกหลานอย่างเงี้ย มาทางไซเบอร์หมดเลย เห็นไหมเพื่อนๆ เครือข่ายสตาร์ลิงก์เนี่ย ไม่น่าจะแก้ได้ เราต้องเรียนรู้ให้ทันพิษภัยความอยากของเรา ทุกคนอยากหมด ถ้าถามว่าอยากหมดนี่มันเป็นกิเลสนะ แต่ถ้าเราพูดไปทางนั้นจะหาว่าพ่อสมบูรณ์ดึงเข้าไปสู่ทางพระอีกเหรอ ไม่คิดบวก ความจริงความอยากของคนนะมันก็มีอยู่ธาตุสี่ขันธ์ห้ามีเท่าเทียมกันหมด ทุกคนก็อยากมี เห็นเขานั่งรถมียี่ห้อก็อยากนั่ง เห็นไหมเพื่อนๆ พ่อสมบูรณ์ก็ด้วยความเป็นห่วง อยากให้เพื่อนๆมีความสุขฟังพ่อสมบูรณ์บ้าง เพราะว่าระดับพ่อสมบูรณ์นี่บางครั้งก็หลงลืมแล้วนะ เพื่อนๆรุ่นเดียวกันก็ใช้คำว่าจากไปหมดแล้ว เหลือแต่พ่อสมบูรณ์ <laughs> ถามเพื่อนอะไร เพื่อนหลายคนอาจจะบอกว่าพ่อสมบูรณ์ยังอยู่ได้ยังไง แหม หน้าตาก็หล่ออยู่นะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งบอกพ่อสมบูรณ์เลย ให้เพื่อนไปก่อนเถอะ ให้พ่อสมบูรณ์ได้พูดให้ลูกหลานได้ฟัง เหลือไม่กี่คนหรอก <laughs> ขอให้มีความสุขฟังพ่อสมบูรณ์พูด วันนี้พ่อสมบูรณ์มา ถือว่ามาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังมีข้อคิด หลายท่าน พิษภัยทางไซเบอร์นี่มีกันทุกคนนะ อย่าคิดว่าฉันไม่มีหรอก ถือโทรศัพท์หรือเปล่า อย่างน้อยถ้าเราระวังได้ก็ลูกเรา แฟนเรา เปลี่ยนเนื้อคู่ง่ายนิดเดียว เหมือนพ่อสมบูรณ์นี่ถ้าจะเปลี่ยนก็ไม่ยากเลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็เปลี่ยนได้แล้ว นั่นไงเพื่อนๆ มาได้หมด เพราะเงินตราอย่างเดียวนั่นแหละ ความอยาก วันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ฟังพ่อสมบูรณ์พูดจ่อยๆ